มาดูความร่วมมือนะคะที่เกิดขึ้นจากหลากหลายหน่วยงานค่ะ เพื่อที่จะเสริมทักษะการใช้ชีวิตให้กับบุคคลออทิสติกนะคะ โดยที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมมือกันกับสสส และมูลนิธิออทิสติกไทย มอบสื่อการเรียนรู้สำหรับบุคคลออทิสติกนะคะ เพื่อที่เป็นการพัฒนาการเรียนรู้และส่งเสริมทักษะการใช้ชีวิตค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ทางกลุ่ม True เองได้สนับสนุนแพลตฟอร์ม True We Learn ให้แก่มูลนิธิออทิสติกไทย และศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติก ในพื้นที่ สี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศด้วยค่ะ
นางธนาพรพรหมสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานมอบสื่อการเรียนรู้สำหรับบุคคลออทิสติก โครงการบ้านส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกและเด็กพิเศษ ในเครือข่ายศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกในชุมชน โดยการจัดทำคลิปวิดีโอสอนกิจกรรมการสื่อสารทางเลือก เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถนำมาใช้ฝึกทักษะการสื่อสารได้ด้วยตนเอง ทำให้เด็กมีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และลดค่าใช้จ่ายครอบครัวในการนำลูกไปรับบริการในศูนย์ฝึกต่างๆ และจัดทำสื่อรูปภาพการดูแลตัวเองในช่วงโควิด สิบเก้า สอนวิธีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และการสวมหน้ากากอนามัย ไปยังเครือข่ายกลุ่มบุคคลที่มีความต้องการเป็นพิเศษ สี่พันแปดร้อย ชุดทั่วประเทศพร้อมกันนี้กลุ่ม True ได้สนับสนุนแพลตฟอร์ม True We Learn แพลตฟอร์มการศึกษายุค สี่จุดศูนย์ ภายใต้ True Virtual World ซึ่งเป็นการเรียนการสอนออนไลน์เสมือนจริง ผ่าน V-Room โดยรวบรวมคลังของสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ที่มีความหลากหลาย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และศักยภาพของบุคคลออทิสติก ครู เจ้าหน้าที่ รวมไปถึงผู้ปกครอง
ทาง True เองเนี่ยก็ได้นำแพลตฟอร์ม True We Learn มาให้สนับสนุนให้กับน้องๆด้วยนะครับ น้องๆสามารถที่จะเรียนรู้คอนเทนต์ต่างๆที่อยู่ในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยไม่ว่าอยู่ที่ไหนสามารถที่จะ access เข้ามาดูสื่อต่างๆในนี้ได้นะครับคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเราก็จะส่งเสริมให้น้องๆคุณครูผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะเอามาแชร์ไว้อยู่ตรงนี้มีคลิปต่างๆที่เป็นประโยชน์ก็จะสะดวกเพิ่มมากขึ้นนะครับน้องๆไม่ต้องเดินทางออกไปเรียนที่ศูนย์อะไรต่างๆสามารถเรียนรู้ได้ที่บ้านด้วยนะครับและนอกจากนี้เองเนี่ยเราก็จะส่งเสริมให้น้องๆเข้ามาเรียนรู้คอนเทนต์ต่างๆที่อยู่ใน WeLearn ของเราเนี่ยนะครับพวกคลังข้อสอบคลังความรู้ต่างๆน้องๆที่เรียนร่วมกับโรงเรียนปกติเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากคลังปลูกปัญญาตรงนี้ได้นะครับ
ผู้ปกครองเนี่ยก็จะได้ลดค่าใช้จ่าย ในการที่จะต้องพาลูกไปฝึกที่โรงพยาบาลนะฮะหรือไปฝึกกับนักวิชาชีพนะฮะจำนวนครั้งเมื่อก่อนเนี่ยต้องไปสักเดือนละสามครั้งค่าใช้จ่ายก็เป็นสามเท่า แต่ถ้าต่อไปคุณพ่อคุณแม่สอนเองได้ค่าใช้จ่ายจะลดลง แล้วที่สำคัญเนี่ยคุณพ่อคุณแม่กับลูกจะรักกันมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมองเห็นว่าลูกมีศักยภาพที่แฝงเร้นอีกเยอะ แล้วก็จะต่อยอดไปเรื่องอื่นๆได้ด้วยครับ
ทั้งนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมสาธิตการใช้สื่อสำหรับบุคคลออทิสติก ร้านกาแฟในโครงการ For All Coffee ร้าน Art Story ซึ่งทั้งหมดเป็นฝีมือของบุคคลออทิสติก สำหรับโครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานกองทุนการสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มูลนิธิออทิสติกไทย กลุ่มทู เพื่อส่งเสริมทักษะและพัฒนาความรู้ให้กับบุคคลออทิสติก
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดการติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจ รอคุณผู้ชมอยู่อีกมากมายค่ะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางรับชมได้แบบสดๆ ทาง Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามกันได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คลิกไปดูลิงก์ที่วิดีโอด้านล่างนี้ค่ะ